ทำให้ประชาชนมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นครัวเรือน
สวัสดีครับ ผมชื่อออโต้
ต้องอยู่ในสภาพที่
วันนี้จะมารีวิวดาบนะฮะ
ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ในขณะที่สนามบินโอแฮร์นะครับ
หน้าตากล่องเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ต้องยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า สองร้อยเที่ยว ล่าช้าไปอีกกว่า แปดร้อยเที่ยว กำลังรายงานข่าวอยู่ก็ฉุกเฉินก็เข้าไปช่วยเหลือนะฮะ
รูป รูปร่างของดาบก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีสีดำ แดงพอกดสีแดงปุ่มนี้ก็จะมีแฟลชขึ้นมา ฟ้าเสร็จแล้วสีฟ้า สี สีฟ้า สีเทา สีน้ำเงิน
เสริมสารอาหารให้กับร่างกายด้วย
นะครับ
Ensure อาหารสูตรครบถ้วนพร้อมวิตามินและแร่ธาตุ ยี่สิบเก้า ชนิด
จะ
ใส่ใจชัวร์
จะกลายเป็นได้หลายอย่าง อย่างแรกก็คือที่ขับมอเตอร์ไซค์ อย่างที่สองก็คือ ดาบนะฮะ พอดาบเสร็จแล้ว ก็จะเป็น ปืนนะ
เราต้องใช้ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ดอกจันกระพ้อต้องเก็บตอนเช้า ดอก
อย่างสุดท้ายก็คือ กล้องส่องทางไกลฮะ
ความลับของขนมไทยยังมีอีกมากมายที่ยังไม่ได้เปิดเผยกะทิอบเทียนชาวเกาะหอมกรุ่นไม่เหมือนใครอำพลฟูด
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย